เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็เข้าใจ แล้วว่าอัลลอฮ์มีจริงพระเจ้ามีจริงทีนี้นะครับ การรับอิสลามเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากพี่จะให้น้องกล่าวว่าน้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์และศรัทธาว่านบีมูฮัมมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์เนี่ยนะครับผ่านทางคำพูดของน้องโดยที่ให้น้องกล่าวตามพี่เป็นโอเคไหมครับ
เดี๋ยวค่อยกล่าวได้ไหมครับพี่ผม รบกวนขอหนังสือก่อนได้ไหมครับขอใช้เวลาศึกษาก่อนนะครับพี่ก่อนที่ผมจะรับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างผมยังไม่รู้แบบละเอียดอย่างถ่องแท้จน
ใช้เวลาศึกษาอิสลามมานานหรือยังครับ
2 ถึง 3 ปีแล้วครับตั้งแต่ช่วงโควิดอะครับพี่แต่ผ
อุ้ย 2-3 ปีเลยนะ
มจับต้นชนปลายไม่ถูกคือผมอะ ฟังแต่บรรยายอย่างเดียวเลยครับ
ไม่เป็นไรครับ
ฟัง แล้วก็มีการ ไปหาหนังสืออ่านตามห้องสมุดบ้างครับแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงก็เลยแบบ ศึกษาตามวิถีแบบถูๆไถๆของตัวเองเอาอะครับพี่
อื มครับเห็นบอกมาบอกเห็นเล่าให้พี่ฟังว่าก่อนหน้านี้เป็นเอทิสเหรอครับ
ใช่ครับ พอเห็นแบบเรื่องความงมงายครับก็เลยตัดสินใจเป็นเอทีตั้งแต่ช่วงจบมหาลัยเลยครับ
อืมแปลว่าก่อนหน้านี้เราไม่เชื่อเลยว่ามีพระเจ้า
ใช่ครับ
อืมถามนิดนึงจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราเนี่ยตัดสินใจมาศึกษาอิสลามคือยังไงนะครับ
คือช่วงหนึ่งผมก็หาอ่านบทความหาอะไรความรู้ทางอินเทอร์เน็ตนี่นะครับแล้วมาฟังอาจารย์อามีรอนาอาจารย์ซาลีฟอะไรพวกนี้ครับเกี่ยวกับ
อื ม
มันมีการแปลบทแปลคลิปเกี่ยวกับแบบ เขาแบบตอบคำถามเอทิสได้ครับดรสัญญุไนอะไรพวกนี้ครับมันเลยทำให้ผมแบบ เห็นธรรมเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อืมทีนี้เมื่อเราได้มาศึกษาอิสลามแล้วมาดูคลิปบรรยายของอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยไอ้จุดที่มันเปลี่ยนจากความคิดเราที่เราเคยเชื่อว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริงจนตอนนี้เนี่ยศรัทธาว่าอัลลอฮ์มีจริงแล้วคือเรื่องอะไรของอิสลาม
คืออย่างนี้นะครับคือผมมา เวลาผมสนใจอะไรอ่ะผมจะไปหาบุคคลที่เขา ใกล้ชิดหรือเขานับถืออยู่แล้วผมก็มีคำถามแล้วเขาก็สามารถให้คำตอบของเราได้ครับเรื่องแบบ บททดสอบของพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แบบ พระประสงค์ของพระเจ้าที่แบบให้เราเดินตามทางอะไรแบบนี้ครับพี่ผมก็เลยแบบ รู้สึกศรัทธาแล้วก็สิ่งหนึ่งเลยที่เหมือนกันของผู้บรรยายทุกคนหรือแม้กระทั่งมุสลิมทั่วไปคือการที่คำสอนทุกอย่างมาจากกุรอานนะครับไม่ใช่แบบบูชาตัวบุคคลมากกว่าตัวคำสอนชัดเจนมันชัดเจนมากกว่าครับ
อืมมาชาอัลลอฮ์ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็เข้าใจ แล้วว่าอัลลอฮ์มีจริงพระเจ้ามีจริงทีนี้นะครับ การรับอิสลามเนี่ยไม่ใช่เรื่องยาก
ครับผมแต่ผมอะขอใช้เวลาศึกษาก่อนนะครับพี่ก่อนที่ผมจะรับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างผมยังไม่รู้แบบละเอียดอย่างถ่องแท้จนแบบตัวเรามั่นใจว่าเราจะปฏิบัติตามได้ครับผมเลยบอกกับพี่ว่าผมอยากได้หนังสือครับเอามาอ่านก่อนมาศึกษาแนวทางของต้นน้ำเนี่ยให้มันถูกต้องก่อนอะไรก่อนแบบผมถึงจะแบบมั่นใจในความรู้แล้วตัวผมเองก็ จะยอมรับได้อะไรได้ซึ่งตัวผมอะศรัทธาอยู่แล้วครับพี่
อย่างนี้ครับพี่ขออนุญาตแนะนำในฐานะที่พี่เป็นผู้รู้ในด้านนี้ได้ไหมเพราะว่าน้องอาจจะมีจุดที่เข้าใจผิดอยู่ นะครับ
ได้ครับพี่
น้องต้องเข้าใจก่อนว่าเรามีชีวิตมาอยู่บนโลกนี้เนี่ยน้องอาจจะเคยได้ยินที่เพื่อนน้องพูดถึงว่าทำไมเราเกิดมาบนโลกนี้ต่างๆนานานะครับ โลกนี้เนี่ยอัลลอฮ์สร้างมาให้เรามาอยู่บนโลกนี้เป็นบททดสอบถูกไหมครับตายไปเราก็จะมีนรกกับสวรรค์รออยู่ถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ เราก็ต้องตั้งคำถามต่อว่าแล้ว ถ้าเราอยากจะขึ้นสวรรค์นะเราจะต้องทำอะไร แล้วถ้าเราอยากรอดพ้นจากการลงนรกเราจะต้องออกห่างจากอะไรซึ่งคำตอบที่ทุกคนตอบในทางเดียวกันในทิศเดียวกันเนี่ยก็คือ
ครับ
ต้องทำดีได้ขึ้นสวรรค์ทำชั่วลงนรกถูกไหมครับแต่ทีนี้คำถามก็คือแล้วอะไรคือความดีอะไรคือความชั่ว
ถูกครับ
พระเจ้าผู้สร้างนรกสวรรค์เนี่ยเขาให้เราคิดเองด้วยกับสมองของเราหรือเปล่าว่าความดีคืออะไรความชั่วคืออะไร ไม่มีศาสนาไหนหรอกสอนบอกว่าการฆ่าคนเป็นความดีไม่มีหรอกครับแต่ศีลธรรมทั่วไปที่มนุษย์ทุกคนเห็นตรงกันเนี่ยมันมีแค่นั้นหรือเปล่าที่เรียกว่าความดีความชั่วจริงๆแล้วไม่ใช่
ครับ
นะครับพี่กำลังจะบอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยได้วางมาตรฐานเอาไว้ว่าคนคนหนึ่งจะได้ขึ้นสวรรค์ของพระองค์เนี่ย มีเงื่อนไขของพระองค์อยู่ นะครับซึ่งหนึ่งในเงื่อนไขที่จะทำให้คนคนหนึ่งได้ขึ้นสวรรค์ ฟังก่อนนะครับหนึ่งในเงื่อนไขที่เป็นจุดสำคัญที่สุดเลยนะ ที่จะทำให้คนคนหนึ่งได้ขึ้นสวรรค์ก็คือการมีความศรัทธา
ครับ
แล้วการมีความศรัทธานั้นเนี่ยนะครับก็คือนำมาซึ่งการยอมจำนนต่อพระเจ้า
ครับ
พี่ไม่ได้พูดถึงเรื่องละหมาด
ครับผม
นะครับพี่ไม่ได้พูดว่าเรียนรู้มากหรือเรียนรู้น้อยไม่มีนะครับตรงนี้ที่จะเป็นเงื่อนไขหลักนะครับพี่ไม่ได้กำลังพูดว่าจะต้อง เข้าใจให้ครบทุกอย่างก่อนไม่ใช่ อันนี้คือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้วางไว้เลยก็คือ คนคนหนึ่งจะต้องยอมจำนนต่อพระเจ้าก่อน นะครับ
ครับ
อัลลอฮ์ถึงจะให้เขาได้เข้าสวรรค์แล้วน้องรู้ไหมว่าความหมายของคำว่ายอมจำนนคืออะไร
ครับ ก็คือรับหลักศรัทธา ใช่ไหมครับก็คือยอมปฏิบัติตาม
ความหมายของการยอมจำนนคือการเป็นมุสลิม เพราะว่า อัลลอฮ์เนี่ยเป็นศาสนาเจ้าของศาสนาถูกไหมน้อง นะครับ
ครับผม
พระองค์ทรงวางมาตรฐานไว้แล้วว่าคนที่จะมีสิทธิ์มาอยู่ในคำว่าเป็นมุสลิมเนี่ยมีอะไรบ้างซึ่งมีหลักๆ6ข้อ
ครับ
6 ข้อนี้เนี่ยนะครับถ้าน้องมีตรงนี้ได้เนี่ยน้องเอาตัวเองมาอยู่ในความรอดก่อนเลยเพราะว่าถ้าน้องล่าช้าหรือว่าน้องนะครับวางเงื่อนไขด้วยกับตัวเองโดยที่ไม่เกี่ยวกับศาสนาเลยเนี่ยไปเข้าใจเองแล้วอยากจะวางเองเนี่ยแล้วถ้าหากว่าน้องตายหรือเสียชีวิตก่อนที่จะมายืนอยู่ในสภาพที่เป็นมุสลิมเนี่ย มันจะเข้าองค์การที่อัลลอฮ์บอกว่าเขาจะต้องเป็นชาวนรกตลอดไป อย่างที่พี่บอกก็คือว่ามันมีสวรรค์มีนรกถูกไหมครับ
ครับผม
ความดีแรกที่อัลลอฮ์จะพิจารณาให้คนคนหนึ่งรอดพ้นจากการลงนรกตลอดไปและเป็นเหตุที่เขาได้ขึ้นสวรรค์ความดีแรกเลยนะไม่ใช่เรื่องการละหมาด
ครับ ครับ
ไม่ใช่เรื่องการขลิบไม่ใช่เรื่องการไม่กินหมูไม่ใช่เรื่องการถือศีลอดไม่ใช่เรื่องการบริจาคความดีแรกที่จะพิจารณาทุกๆความดีคือจะต้องเป็นมุสลิมต้องเป็นผู้ยอมจำนนก่อน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นต่อให้น้องทำความดีแทบตาย บนโลกใบนี้แต่น้องตายลงไปในสภาพที่ไม่ใช่เป็นผู้ยอมจำนนหรือเป็นผู้ศรัทธา หรือไม่ได้ตายไปในสภาพของการเป็นมุสลิมความดีที่น้องทำมาถือว่าเป็นโมฆะหมดเลยนะ อันนี้คือหน้าที่อัลลอฮ์มาตรฐานหน้าที่อัลลอฮ์
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเข้าใจยังว่าทำไมการที่ทำให้เราทำให้สถานะของเราเนี่ยเป็นมุสลิมก่อนถึงมีความสำคัญมาก เพราะว่าถ้าเราไม่ทำให้ตัวเราเป็นมุสลิมก่อนเนี่ยนะครับ
ครับผม
ถ้าเราตายก่อนเราจะเข้าสภาพที่อัลลอฮ์บอกก็คือเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธา แล้วผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาอัลลอฮ์การันตีคือเป็นชาวนรกตลอดไป
ครับ
สองก็คือความดีที่น้องทำมาทั้งหมดถือว่าเป็นโมฆะน้องคิดดูนะน้องทำดีแทบตายนะครับทำงานกับบริษัท
ครับผม
ทำอย่างดีเลยเจ้านายไม่ให้เงินสักบาทไม่ตอบแทนอะไรเลยน้องรู้สึกยังไงน้องรู้สึกแย่อยู่แล้ว แล้วนับภาษาอะไรกับน้องอยู่บนโลกนี้60ปี50ปี40ปี30ปีแล้วทำความดีแทบตาย แต่ไม่ได้มาอยู่ในความดีแรกก็คือความดีการเป็นมุสลิมกลายเป็นว่าความดีแรกของการเป็นมุสลิมไม่มีความดีอื่นๆไม่ถูกตอบรับเนี่ย
ครับ
มันน่าเศร้าใจยิ่งกว่า นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราลองมาฟังดูก่อนว่ามาตรฐานที่พระเจ้าของเราบอกเอาไว้ว่าคนคนหนึ่งจะเป็นมุสลิมเนี่ยยอมรับได้หรือเปล่าถ้าน้องยอมรับได้น้องมีสิทธิ์เป็นมุสลิมครับ
ครับ
แต่ถ้าน้องยอมรับไม่ได้น้องก็ต้องแก้ไขตรงนั้นก่อนไม่มีปัญหา
ครับผม
นะครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่จะถามน้องทีละข้อนะข้อแรกก็คือน้องศรัทธาและน้องเชื่อหรือเปล่าในใจนะศรัทธาไหมว่าพระเจ้าที่แท้จริงมีเพียงอัลลอฮ์เพียงพระองค์เท่านั้นข้อนี้สามารถยอมรับได้ไหม
ยอมรับได้ครับเพราะว่าสิ่งที่ศรัทธา
ยอมรับได้นะ
มากที่สุดคือ การมีพระเจ้าองค์เดียวครับการที่เราไม่เคารพอะไรไปเรื่อยมีศรัทธาอยู่ตรงที่จุดเดียว
มาชาอัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ข้อที่สองนะครับก็คือน้องจะต้องมอบการกราบไหว้บูชาให้กับอัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวด้วยน้องจะไม่สามารถไปกราบไหว้อะไรได้แล้วนะครับต้องบูชาอัลลอฮ์องค์เดียวพร้อมที่จะทำข้อนี้ไหม
ครับ
พร้อมนะครับที่ทำข้อนี้นะ
ครับ
ครับข้อที่3นะครับน้องเพียงต้องเชื่อว่าท่านนบีมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตท่านสุดท้ายของอัลลอฮ์ ข้อนี้สามารถยอมรับได้ไหมครับ
อันนี้ยอมรับอยู่แล้วครับเพราะว่าตอนศึกษาเนี่ยก็ได้ยินคำนี้บ่อยครับ
อ๋อ อัลฮัมดุลิลละห์ส่วนข้อที่4นะครับก็คือจะต้องมีความเชื่อและศรัทธานะครับว่าอัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่มาจากอัลลอฮ์ครับข้อนี้สามารถยอมรับได้ไหมครับ
อันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมศรัทธาอยู่แล้วครับ
ครับ พี่จะให้น้องกล่าวว่าน้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์และศรัทธาว่านบีมูฮัมมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์เนี่ยนะครับผ่านทางคำพูดของน้องโดยที่ให้น้องกล่าวตามพี่เป็นโอเคไหมครับ
เดี๋ยวค่อยกล่าวได้ไหมครับพี่ผม รบกวนขอหนังสือก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับห
อยากได้หนังสือก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้าผมอ่านจบแล้วอะไรแล้วผมเคลียร์ตัวเองเสร็จแล้วอะไรแล้วผมอาจจะโทรหาพี่อีกทีหนึ่งแล้วผมจะรับจากพี่เลย
นังสืออ่ะ ไม่มีปัญหา
ได้ไหม
ไม่มีปัญหาครับน้องฟังพี่ดีนะครับน้องฟังพี่ดีนะ
ครับผม
หนึ่งเลยคือการรับอิสลามไม่มีการบังคับ นะครับพี่ไม่รู้ว่าน้องกำลังถูกพี่รู้สึกบังคับหรือเปล่าไม่ใช่นะครับทุกอย่างอยู่ในการตัดสินใจของน้องสองก็คือว่าการที่ทำให้น้องตอนนี้น้องเป็นมุสลิม
ครับผม
90% แล้ว นะครับทีนี้พี่ถามคำถามน้องอีกหนึ่งน้องตอบแบบอย่างมีเหตุผลนะเพราะว่าน้องเป็นผู้เลือกอยู่แล้วว่าจะยังไงสมมตินะถ้าน้องรอหนังสือพี่ส่งอยู่แล้วนะครับไม่ว่าน้องจะเป็นมุสลิมหรือไม่เป็นมุสลิมแบบพี่ส่งอยู่แล้ว
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าน้องรอหนังสือพี่แล้วน้องเลือกที่จะเป็นการล่าช้าในการที่อัลลอฮ์ให้ยื่นข้อเสนอมาให้น้องแล้วเนี่ยในการมาอยู่ในสถานะผู้ศรัทธา น้องเลือกที่จะล่าช้าไปทั้งที่น้องรู้ตัวน้องต้องรู้ตัวนะตอนนี้น้องเป็นผู้ศรัทธาได้แล้วนะ แต่ถ้าน้องเลือกที่จะไม่เป็นเองด้วยตัวน้องเองถ้าอัลลอฮ์เก็บชีวิตน้องก่อนน้องจะทำไง
ครับ
แค่นี้เอง
ก็ตัวผมเองนะครับผมอะศรัทธาอยู่แล้วผมไม่มีปัญหาไม่มีอะไรแต่ผมแบบ ผมอยากได้หนังสือมาเพิ่มพูนความรู้อะครับ
แน่นอนครับไอ้หนังสือเพิ่มพูนความรู้ไอ้ส่วนความรู้ก็คือส่วนความรู้ไงแต่ไอ้ส่วนที่ทำให้ตัวเราเนี่ยรอดพ้นจากความเสี่ยงอ่ะมันต้องแยกถูกปะล่ะ
ครับผม
พี่กำลังจะทำให้น้องตอนนี้น้องกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเหวอยู่ พี่กำลังจะบอกว่าถอยหลังออกมาก่อน อย่าเพิ่งไปอยู่ตรงนั้นเอาตัวเองให้อยู่ในความปลอดภัยก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่พี่ไม่รู้ว่าน้องเข้าใจยังไงครับน้องเข้าใจว่ายังไงถ้าน้องกล่าวคำปฏิญาณตนรับอิสลามแล้วน้องเข้าใจน้องจะเป็นยังไง
ผมเข้าใจว่าผมจะต้องเป็นมุสลิมเลยแล้วแบบผมอาจจะยังไม่พร้อมตอนนี้ครับ
น้องครับคำว่าพร้อมไม่พร้อมน้องไม่มีสิทธิ์ที่จะออกแบบเองนะอันนี้พูดถึงลำตามหลักเหตุผลนะเพราะว่าหนึ่งศาสนาหน้าที่ศาสนาเนี่ยอิสลามเป็นศาสนาของอัลลอฮ์ถูกไหม นะครับทีนี้เวลาเป็นศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ยผู้ที่จะเป็นผู้กำหนดว่าคนคนหนึ่งถือว่าพร้อมแล้วหรือว่าไม่พร้อมเนี่ยมันเป็นมาตรฐานที่มาจากพระองค์ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนที่น้องไม่สภาพที่น้องไม่ได้เป็นมุสลิมนะครับ เวลาน้องไม่ได้เป็นมุสลิมเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าน้องจะไม่น้องรู้ตัวหรือเปล่าอย่างนี้ก่อน คนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมเนี่ยนะครับผมการที่เขาไม่ละหมาดการที่เขาไม่ถือศีลอดการที่เขากินหมูอยู่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขารอดพ้นจากความผิดนั้นนะ น้องอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าวันนี้ผมยังไม่เป็นมุสลิมผมไม่ต้องละหมาดก็ได้ผมไม่ได้เป็นมุสลิมเนี่ยผมกินอะไรก็ได้ผมทำอะไรก็ได้ตามอิสระเพราะผมไม่ได้เป็นมุสลิมไม่ใช่ พระเจ้าประทานบทบัญญัติมาให้มนุษย์ทุกคนปฏิบัติส่วนคุณจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติคุณไม่ปฏิบัติเพราะว่าคุณไม่ได้เป็นมุสลิมนั่นไม่ใช่ปัญหาของพระองค์แล้วนะครับ แต่คนที่เป็นมุสลิมได้เปรียบต่างหากเพราะว่าเขายืนอยู่ในสถานะของผู้ที่เป็นผู้ศรัทธามันถูก เขาเรียกว่ามันถูกจำกัดไปเลยว่าเขาต้องทำโดยปริยาย เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมนะครับเมื่อเขาไม่ทำเขาก็ไม่รอดพ้นจากความผิดตรงนั้นนะ
ครับ
กำลังมีสองทางเลือกความทางเลือกแรก นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยน้องต้องรู้ก่อนว่าน้องกำลังถือความผิดใหญ่อยู่ความผิดของการไม่เป็นมุสลิม ในสภาพที่ศรัทธาแล้วนะ อันนี้เป็นความผิดที่ใหญ่ที่สุดโดยที่ความผิดนี้เนี่ยถ้าใครตายฟังนะครับถ้าใครตายหรือเสียชีวิตไปในสภาพนี้เลยนะ
ครับผม
เขาจะต้องเป็นชาวนรกตลอดไป นะครับความผิดที่2ก็คือความผิดเหมือนกับมุสลิมทั่วไปตรงที่ว่าถ้าน้องไม่ทำละหมาด
ครับ
น้องกินหมูหรือว่าน้องทำอะไรก็แล้วแต่น้องก็ยังโดนความผิดนี้อยู่ต่อให้น้องไม่เป็นมุสลิมก็ตาม พี่จะแบ่งออกเป็น2อย่าง2ความผิดละกันใหญ่ๆนะครับความผิดที่1แบบใหญ่สุดกับความผิดที่2รองลงมานะครับทีนี้ มาดูอีกในอีกสภาพหนึ่งนะครับเมื่อน้องกล่าวคำปฏิญาณตนรับอิสลามหมายถึงน้องอัลลอฮ์ได้ทำให้น้องเป็นมุสลิมแล้วก็คือเปลี่ยนสภาพของผู้ที่ไม่เป็นผู้ศรัทธาเป็นผู้ศรัทธาน้องก็ยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างน้องไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยภายนอกนะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือน้องทิ้งความผิดแรกไป ความผิดของการที่ไม่ได้เป็นมุสลิมนะครับโอเคแต่เอาแหละพอเวลาเรามาเป็นมุสลิมใหม่เราอาจจะยังทำนู่นทำนี่ไม่ได้นะครับมันก็อาจจะมีความผิดของประเภทที่2อยู่ก็คือความผิดของการทิ้งละหมาดหรือว่าอาจจะกินหมูหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นก็ว่าไปเพราะฉะนั้นแล้วน้องจะเลือกอันไหนระหว่างยืนอยู่บนความผิดที่ไม่เป็นมุสลิมด้วยแล้วก็ยืนอยู่บนความผิดของหลักการอิสลามที่ปฏิบัติไม่ได้ด้วยกับอันที่2ก็คือ ทิ้งความผิดที่ไม่เป็นมุสลิมไปและเหลือความผิดเดียวก็คือความผิดของการปฏิบัติหลักคำสอนไม่ได้
น่าจะเป็นข้อสุดท้ายครับพี่
ถ้าน้องต้องเลือกถ้าน้องต้องการเลือกข้อสุดท้ายน้องก็แค่ทำให้ตัวน้องมาเป็นมุสลิมก่อนการเป็นมุสลิมก็คือหัวใจยอมรับแล้ว นะครับเมื่อหัวใจยอมรับแล้วก็กล่าวด้วยวาจาเท่านั้นเองเมื่อน้องกล่าวด้วยวาจาเสร็จแล้วความผิดที่น้องจะเป็น ผู้ปฏิเสธศรัทธาอัลลอฮ์จะล้าง นะครับเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยต่อให้น้องตายในสภาพไหนนะแต่ถ้าน้องตายนะในสภาพเป็นมุสลิมนะการันตีสวรรค์ตลอดไป
ครับ
เข้าใจยังครับทีนี้
เข้าใจแล้วครับ
งั้นเดี๋ยวน้องกล่าวตามพี่โอเคไหมครับ
ครับ
ช้าๆนะ
ครับผม
อัชฮะดู
อัชฮะดู
อัลลา
อัลลา
อิลาฮะ
อิลาฮะ
อิลลา
อิลลา
อัลลอฮ์
อัลลอฮ์
วะอัชฮะดู
วะอัชฮะดู
อันนะ
อันนะ
มุฮัมมัดัน
มุฮัมมัดัน
รอซูลุลลอฮ์
รอซูลุลลอฮ์
ข้าขอปฏิญาณตนว่า
ข้าขอปฏิญาณตนว่า
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
และสิ่งอื่นใด
และสิ่งอื่นใด
ที่คู่ควร
ที่คู่ควร
แก่การถูกสักการะบูชา
แก่การถูกสักการะบูชา
อย่างเที่ยงแท้
อย่างเที่ยงแท้
นอกจากอัลลอฮ์
นอกจากอัลลอฮ์
เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น
เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น
และข้าขอปฏิญาณตนว่า
และข้าขอปฏิญาณตนว่า
ท่านนบีมุฮัมมัด
ท่านนบีมูฮัมมัด
เป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์
เป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์
อัลฮัมดุลิลละฮ์อัลลอฮฺอักบัรยินดีด้วยครับตอนนี้น้องได้ทำให้ตัวน้องเนี่ยมาอยู่ในสภาพของความปลอดภัยแล้ว นะครับเป็นมุสลิมแล้วหน้าที่หลักตอนนี้ง่ายๆเลยต่อให้ยังทำนู่นทำนี่ไม่ได้เนี่ยนะครับ
ครับ
รักษาการเป็นอิสลามเอาไว้จนวันสุดท้ายของลมหายใจ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่
นะครับให้รู้ตัวนะตอนนี้เป็นมุสลิมแล้ว
ครับผม
นะครับผมแล้วก็ หลังจากนี้เนี่ยถ้ามีคำถามอะไรสงสัยถามพี่ได้ตลอด
ได้ครับ
นะครับกันงั้นเดี๋ยวหลังจากวางสายรบกวนส่งที่อยู่มาให้พี่หน่อยนะครับ
ได้ครับครับ
โอเคครับโอเคครับยินดีต้อนรับสู่อิสลามนะครับเป็นมุสลิมแล้วนะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ หากท่านเป็นหนึ่งในผู้ที่อยากรับอิสลาม สนใจอิสลาม อยากศึกษาอิสลาม แต่ติดปัญหาครอบครัว ติดปัญหาต่างๆ นานาที่ทำให้ท่านนั้น คิดว่ารับอิสลามไม่ได้ รีบติดต่อมาหาผมนะครับ ผมมีทีมงานที่คอยให้คำแนะนำและมีชุดเรียนรู้อิสลามแจกให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ อย่าลืมติดต่อมานะครับ และผมจะรอครับ หากท่านเป็นหนึ่งในผู้ที่อยากรับอิสลาม สนใจอิสลาม อยากศึกษาอิสลาม แต่ติดปัญหาครอบครัว ติดปัญหาต่างๆ นานาที่ทำให้ท่านนั้น คิดว่ารับอิสลามไม่ได้ รีบติดต่อมาหาผมนะครับ ผมมีทีมงานที่คอยให้คำแนะนำและมีชุดเรียนรู้อิสลามแจกให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ อย่าลืมติดต่อมานะครับ และผมจะรอครับ